ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แพทองหลอภาจากภาควิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะ จะมานำเสนอ ผลงานในเรื่องนวัตกรรมการปรับปรุงดินให้เป็นดินที่มีชีวิตนะคะและการนำเอานวัตกรรมไปใช้แก้ปัญหาดินในพื้นที่จังหวัดสกลนครนะคะนวัตกรรมการปรับปรุงดินที่กล่าวถึงนะคะก็จะมีการใช้จุลินทรีย์นะคะซึ่งจุลินทรีย์ที่ใช้นะคะก็จะเป็นจุลินทรีย์ท้องถิ่นนะคะและก็ ถ่านนะคะเป็นวิทยาศาสตร์ของถ่านนะคะที่เรียกว่าถ่านกำมันนะคะโดยที่เขาจะมี ความเป็นแกลไฟที่สูงและมีความมีรูพุนที่สูงนะคะเพื่อที่จะเป็นที่อยู่จุลินทรีย์และปรับสภาพ pH ของดินนะคะการใช้จุลินทรีย์และถ่านร่วมกันนะคะและก็ใช้กับมูลสัตว์นะคะก็จะสามารถที่จะปรับปรุงดินลูกรังในพื้นที่ของจังหวัดสกลนครหรือรอบๆบริเวณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรานี่แหละค่ะเป็นดินร่วนหรือดินดำได้ภายใน 1-2 เดือนได้ค่ะชุดนวัตกรรมการปรับปรุงดินนะคะได้ยื่นขออนุสิทธิบัตรได้รับเลขคำขอเรียบร้อยแล้วนะคะ2อนุสิทธิบัตรนั่นก็คือฐานกำมันชีวภาพและดินชีวภาพนะคะส่วนกรรมวิธีการเตรียมหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะอยู่ในระหว่างการยื่นคำขอ นอกจากนี้นะคะก็ได้มีโอกาสนำเอาชุดนวัตกรรมการปรับปรุงดินนี้นะคะไปใช้แก้ปัญหาดินในพื้นที่จังหวัดสกลนครผ่านโครงการสกลนครโมเดลเฟส 1นะคะได้รับทุนสนับสนุนจากบพท.ในปี 2563 ถึง 2564 นะคะ โดยหัวใจของการทำงานในปีแรกนะคะก็คือทำอย่างไรเกษตรกรนะคะถึงจะรับนวัตกรรมนี้ไปใช้ในการปรับปรุงดินนะคะซึ่งเราก็จะมีกระบวนการวิจัยในการพาทำพาทดลองและติดตามผลงานนะคะเราก็พบว่า สามารถที่จะไปลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตของครามนะคะผักสวนครัวมีรสชาติ กรอบอร่อยนะคะแล้วก็ฟ้าทลายโจรนะคะมีสารเอนโดกราฟไล 4-6% นะคะเราก็มีการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรให้เป็นนวัตกรนะคะซึ่งเราได้ชุดความรู้ในการเผาถ่านนะคะโดยได้เตาคู่แฝดนะคะ ซึ่งเผาถ่านได้ถ่านกำมันคุณสมบัติดีเผาง่ายราคาถูกนะคะเกษตรกรชื่นชอบโดยลุงโอธนาคารถ่านบพิตรสินธุรวิทย์นะคะในสกลนครโมเดลเฟส 2นะได้รับงบประมาณจากหน่วยบริหารจัดการทุนหรือบพท.ในปี 2565 นะคะ จะเป็นงานวิจัยใน2ส่วนนะคะ ส่วนที่1ก็คือยกระดับนวัตกรหรือเกษตรกรที่รับนวัตกรรมแล้วนะคะ เป็นผู้ประกอบการในการจำหน่ายดินมีชีวิตนะคะได้นวัตกรหลายท่านนะคะ ส่วนที่2ก็คือเป็นการ พาเกษตรกรนะคะ ใช้ดินมีชีวิตในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ แล้วเราก็ได้นวัตกรและกลุ่ม เกษตรกรในการปลูกมะเขือเทศนะคะ การปลูกดาวเรืองหอมนะคะ โดยใช้ดินมีชีวิตนี้นะคะ ก็จะได้ดาวเรืองที่หอมไม่ฉุนนะคะ และก็ขายง่ายราคาดีนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเกษตรกรที่เอาผลผลิตนะคะ ไปแปรรูปเป็นน้ำผลไม้เอนไซม์ปั่นนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ มีนวัตกรนะคะ เอาดินมีชีวิตเนี่ยค่ะไปชำกิ่งผักหวานตอนกิ่งผักหวานจำหน่ายนะคะ ซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ทั้งการจำหน่ายกิ่งผักหวานตอนนะคะ และจำหน่ายผักหวานนะคะ มีเกษตรกรนะคะทำดินมีชีวิตเนี่ยค่ะเพาะกล้ายางนาเอาเชื้อเห็ดไมโครไลซาเห็ดเผาะเห็ดละโงกเนี่ยค่ะนะคะ ผลก็ปรากฏว่าสามารถที่จะทำให้เชื้อเห็ดนะคะ ติดที่รากยางนาได้ถึง 90% เลยนะคะ มีเกษตรกรที่เอาดินมีชีวิตนะคะ ไปใช้ในสวนฝรั่งนะคะ ก็จะทำให้ได้ฝรั่งที่มีรสชาติดีหวานกรอบนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ ทั้งหมดนะคะก็คือเป็นภาพรวมของการนำนวัตกรรมดินมีชีวิตเนี่ยนะคะที่ผ่านกระบวนการการวิจัยนะคะ ในมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วเอางานวิจัยเหล่านี้ไปให้เกษตรกรหรือ ผู้รับนวัตกรรมนะคะ ไปใช้ประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ